ในจังหวัดสมุทรสาครหรือจังหวัดสุ่มเสี่ยงสูงสุดนะครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะสมุทรสาครเนี่ยเป็นแหล่งที่แพร่ระบาดมาก่อนนะครับ แรงงานต่างด้าวเยอะที่สุดอย่างเมื่อกี้ท่านรองแจ้งให้ทราบว่าเรามีต่างด้าวเนี่ยอยู่สมุทรสาครอยู่สี่แสน แต่อยู่ในอยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยนะฮะมาตราสามสามสามเก้าเนี่ยครับอยู่ประมาณแสนกว่าแสนสองแสนสามนะครับซึ่งอย่างน้อยสุดเราคุมกลุ่มนี้ก่อน นะครับตรวจคัดกรองกลุ่มนี้ก่อนนะครับซึ่งทางนโยบายที่กระทรวงการสังคม จากนโยบายของกระทรวงแรงงานออกมานี่นะครับ เอกชนร่วมมือนะครับไปตรวจกันนะครับนะก็มาตรวจให้เราแล้วเราก็ร่วมมือกันพยายามหาพื้นที่นี่นะฮะพักพิงนะฮะหรือหรือเขาเรียกว่าห่วงใยนะครับกับคนที่มีอาการ
ค่ะ
นะแต่ที่ยังไม่ได้ป่วยนะเพื่อจะคัดกรองออกมาอย่าให้อย่าให้เป็นโรคอ่ะนะครับอย่าให้ไปติดคนอื่นเขาอย่าเป็นพาหะกันอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสาธารณสุขยืนยันว่าถ้าพักกักตัวอยู่วันแปดถึงสิบสี่วันแล้วเนี่ยนะครับไม่มีอาการอะไรออกมาอีกก็คือเชื้อตายละ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าใครป่วยเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยดึงออกโรงพยาบาลเลย
ค่ะ
นะครับมันจะช่วยบรรเทาไปเรื่อยๆครับในส่วนนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้ตอนนี้คือตรวจไปสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะในส่วนของโรงงานต่างๆที่เป็น
อันนี้อยากจะให้ทางจังหวัดกระทรวงจังหวัดเป็นคนรายงานเองนะครับแต่ที่ผมทราบมาตอนนี้เริ่มมาประมาณสองอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มของทูน่าเองนะครับซอมทูน่าเองนะครับก็ มีการไปตรวจเองอยู่สองโรงนะครับนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ทางสาธารณสุขเข้าไปตรวจแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณผมว่าสี่โรงละนะคงไร่อยู่ส่วนทางแช่เยือกแข็งเนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณห้าสิบโรงนะครับอยู่ในสมุทรสาครเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สองอาทิตย์ที่ผ่านมาหน้าไปได้วันละสิบกว่าโรงแล้วนะครับแต่ในหลักการก็คือว่า
อืม
ทางสาธารณสุขจะไปตรวจนะฮะแล้วก็แล้วก็ถ้าสุ่มตัวอย่างสักห้าสิบ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าคนงานเยอะๆอาจจะมากขึ้นเป็นร้อย
ค่ะ
มากเลยก็อาจจะเป็นสองอาจจะเป็นสองร้อยนะครับ
อืม
แล้วถ้าตรวจไม่เกินถ้าตรวจมาถ้าเจอไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะก็จะสอบถามประวัติก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะหยุดตรวจละ
ค่ะ
นะฮะในส่วนที่เหลือไปนะก็ถือว่ามันไม่ระบาดนะนะครับแต่ถ้าระบาดเกิน
ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คงจะเริ่มตรวจหมด
อืม
นะครับแต่ตรวจหมดก็จะไล่ตรวจตามกลุ่มเสี่ยงไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
มันไม่สามารถเทเดียวได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้มันมีผลหรือว่ามันมีปัญหาเรื่องของการผลิตไหมคะของโรงงานต่างๆเมื่อเมื่อเมื่อแรงงานอ่า
อย่างผมเรียนนะว่า
ค่ะ
เรื่องความต้องการหรือดีมานด์ของลูกค้านะครับนะฮะ
ค่ะ
ยังดีเหมือนเดิมนะครับและจริงๆเนี่ยอย่างผมเรียนแล้วว่า วันนี้อย่าไปมองทุกอย่างมันเป็นวิกฤตมาหลายอย่างมาเป็นโอกาส นะครับอย่างเราเองตอนนี้ทั้งรัฐข้าราชการเอกชนนะฮะภาคประชาชนร่วมกันแก้ปัญหาอย่างนี้เนี่ย เราทำเทปทำซีดีเนี่ยแจกลูกค้าหมดนะฮะ ลูกค้า happy มากผมว่าเป็นประเทศผมว่าเป็นคงเป็นประเทศเดียวในโลกนะฮะที่เอกชนร่วมกันสร้างสถานกักตัว
ค่ะ ค่ะก็คือเอ่อ
นะครับค่าใช้จ่ายเอกชนนะครับเพื่อจะช่วยกันกันกักตัวพนักงานนะฮะหรือคนที่ติดเชื้อออกมาครับ
ค่ะ ก็คือออเดอร์ไม่ได้มีผล
ไม่น่ามีปัญหาอันนี้เป็นห่วงมากกว่าคือเงินบาทครับย้ำอีกแล้วนะครับเงินบาทนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะโรงงานสองโรงที่ตรวจ